ชาโคน่าน้องกวางกับการเปิดคอนเสิร์ตกลางสมรภูมิ เล่นยังไงมาดู ในคลิปนี้จะเป็นการคอมโบในกรณีที่เล่นน้องเป็น sub ดี พี เอส นะ น้องสามารถเล่นเป็น Main ดี พี เอส ได้เหมือนกัน แต่จะคอมโบอีกแบบหนึ่ง สกิลของน้องจะเป็นการแปะ debuff และ buff ความเสียหาย Aero Erosion ทำให้น้องเป็นตัวที่เล่นกับ Cartethyia ได้ดีมากๆ ก่อนอื่นเปิดด้วย Intro Skill ก่อน จะเป็นการเติม Stack Musical Essence และข้ามไปการโจมตีครั้งที่ สาม ทันที จากนั้นโจมตีปกติ สาม สี่ เติม Musical Essence อีกหนึ่ง stack พร้อมกับร่ายคาถาแยกเงา buff ความเสียหาย Aero อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อออกท่าที่ สี่ ให้ทำการกดกระโดดเพื่อเป็นการ cancel animation และโจมตีกลางอากาศ สอง รอบ จากนั้นการโจมตีปกติจะข้ามไปการโจมตีครั้งที่ สี่ ทันที และเมื่อกดโจมตีปกติแล้ว กดสกิลหนึ่งรอบเพื่อ cancel animation และกดโจมตีปกติค้างรวบมอนและแปะ debuff Aero Erosion แล้วกดสกิล Ultimate จงตื่น อัญเชิญทหารเงามาเปิดคอนเสิร์ตท่ามกลางสนามรบ สร้างความเสียหายและแปะ debuff Aero Erosion ให้กับศัตรู จากนั้นกด Outro Skill สลับไปเป็น Main ดี พี เอส พร้อมกับ buff ความเสียหาย Aero Erosion หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วิ